สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูประติมากรรมผนังลายผ้ากันนะคะ โดยเราจะเริ่มจากหน้าตึกบริหารค่ะ ตรงไปเรื่อยๆเลย ตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนขับรถระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันแอบหวาดเสียวไปนิดนึง นั่นไงคะทุกคน ประติมากรรมของเราจะอยู่ระหว่างศูนย์วัฒนธรรมและหอประชุมวทัญญูนั่นเอง ถึงแล้วค่ะทุกคน ประติมากรรมผนังลายผ้าของเรา ประติมากรรมชิ้นนี้เป็นผลงานของอาจารย์ทวี รัชนีกร ที่มีแนวคิดในการนำลวดลายผ้าพื้นเมืองของภาคอีสาน เช่น ผ้าไหมมัดหมี่ และผ้าหางกระรอก มาถ่ายทอดลวดลายบนผนังอาคารในรูปแบบสามมิติ สะท้อนให้เห็นถึงอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมและท้องถิ่น ส่งเสริมให้เห็นคุณค่าของผ้าไทย จุดเด่นคือการผสมผสานศิลปะกับความเป็นท้องถิ่นได้อย่างกลมกลืน บ๊ายบาย